นี่อีกรังหนึ่งนะครับรังที่สามนะครับของวันนี้นะครับ อันนี้มือพ่นก็พ่นอยู่ข้างล่างก็มีนะครับไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะครับ แต่ข้างบนก็พ่นอยู่นะครับ รังนี้ต้นมันจะมีหนามหน่อยๆนะครับ หนามมันจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าไอ้แพทไม่ได้มาปีนนะครับ ตัดเลยไหม เออตัดกิ่งอื่นออกโอ้ยแตกมาแล้วเอว มีตัวเยอะด้วยรังนี้มีตัวเยอะด้วยตัดเลยตัดเลยกู้ ตัดกิ่งนั้นออก
เออ น่าจะมันไม่มีชื่อ
ไม่ถึงเหรอ โอ้ยแข็งมากเลยกิ่ง เอาแตกแล้วครับ ทีนี้จะเอายังไงเนี้ยมันดีดไปอยู่ข้างล่างแล้ว อือหือ
โอ้ยมันจะล้างแล้ว อ๋อแต่มีน้ำหวานอยู่
อืมผมต้อง ผมต้องถอยก่อนนะครับ
เยอะเลยอ่ะ เฮ้ยน้ำผึ้งโอเคอยู่ แต่มันจะล้างแล้ว
ผมต้องถอยก่อนนะครับผมต้องถอยก่อนนะครับ เพราะผึ้งมันแตกรังออกมาแล้วครับ
เดี๋ยวส่งมาให้พี่นะ เอามาส่งมาส่งมาพี่
อือหือ
โอ้น้ำไม่อยู่
จับอย่างเซียนเลยครับ
น้ำไม่อยู่